เช้าวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ หลายคนก็ใจจดใจจ่อในการที่จะตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้า เพื่อที่จะเริ่มลงทะเบียน คนละครึ่งเฟสที่ 2 จำนวน 5 ล้านสิทธิ์นะครับ ซึ่งกำหนดกันเอาไว้ว่าจะเริ่มให้สิทธิ์เฟสที่ 2 เนี่ยในช่วงเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ก็ปรากฏว่าเวลาผ่านไป 2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ 8 โมงเช้า ยอดลงทะเบียน 5 ล้านสิทธิ์นั้น เต็มเป็นที่เรียบร้อย ระบบขึ้นข้อความว่าสิทธิ์คงเหลือ0สิทธิ์ในรอบนี้เนี่ยนะครับ ก็คือหมายความว่าจบแล้วนะครับ เฟส 2 5 ล้านสิทธิ์ ทุกคนก็ลงทะเบียนครบเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าคนที่ลงทะเบียนในเฟสแรกเนี่ยนะครับ แล้วต้องการที่จะเข้าร่วมในเฟสที่ 2 ซึ่งจะได้เงินเพิ่มอีก 500 บาทนั้น คุณผู้ชมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียน ที่ www.konlakrung.com แต่อย่างใดนะครับ เข้าไปที่แอปกระเป๋าตังนะฮะแอปเป๋าตังของท่านที่ท่านใช้จ่ายเงินอยู่ตามปกติเนี่ยตรงนั้นจะทำให้ท่านยืนยันสิทธิ์ได้ทันที และไม่จำเป็นที่จะต้องยืนยันสิทธิ์ในวันนี้นะครับ มีเวลาในการที่จะยืนยันสิทธิ์ แล้วก็จะได้เงินเพิ่มอีก 500 บาททำให้คนที่ลงทะเบียนในเฟสแรกได้มาช่วงแรก 3,000 ช่วงนี้อีก 500 รวมเป็น 3,500 บาท ก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายให้หมดภายในสิ้นเดือนธันวาคมนะครับ ตอนนี้มีการขยายระยะเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมปี 2564 แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยในตอนลงทะเบียนเฟสที่ 2 ปรากฏว่าคนที่ใช้ระบบโทรศัพท์มือถือของ ดีแทค นั้น เครือข่ายของ ดีแทค ปรากฏว่าไม่สามารถรับ OTP เพื่อยืนยันการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ได้ทำให้ผู้ใช้มือถือเครือข่าย ดีแทค นั้นเนี่ยนะครับไม่ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งของรัฐบาล เพราะ ตอนเวลา 8 โมงเช้าเนี่ยนะครับสิทธิ์มันเต็มแล้วสิทธิ์มันเต็มแล้วนะครับเวลานี้ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า ดีแทค จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างไรนะครับ เพราะว่า Facebook ของ ดีแทค เองนั้น ตอนเวลา 7:19 น.ก็ชี้แจงว่าขออภัย ขณะนี้ระบบ 1678 Call Center ดีแทค Application เนี่ยการรับข้อความรหัส OTP การชำระเงินเติมเงินมันขัดข้องชั่วคราว แล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน แต่ว่าสิทธิ์ของ คนละครึ่งมันเต็มแล้ว ดังนั้นผู้ที่ใช้ระบบ ดีแทค ก็หมดโอกาสในการที่จะลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้บนโลกออนไลน์กำลังเข้าไปตั้งคำถามกับทางด้าน ดีแทค ว่าจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ อย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่เอามาเล่าสู่กันฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับ